วันนี้วันดีอยู่กับปั้นจันเหมือนเคย แล้ววันนี้เราจะมาลองย้อมผมแดงครั้งแรกก็เลยใส่เสื้อนี่ไงแมนยูสีแดงอันโลโก้อยู่นะนี่ แต่ว่าสีที่ได้มามันคือสี Cherry Red ของแบรนด์โคตะโคเตะโคซักโคหนึ่งโคตวยไม่ใช่ ไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นหรือของเกาหลี ดูจากรูปคิดว่าเกาหลี เอาเป็นว่า นั่นแหละเห็นเขาฮิตใน TikTok กัน แล้วคืออยากย้อมแดงใช่ไหมจะซื้อ Red Wine แต่ไปหาที่ Eve and Boy แล้วมันไม่มี มันมีแค่ Cherry Red แล้วเราก็คิดไงว่าไอ้เหี้ย Cherry สีมันก็ม่วงม่วงแดงแดง Red ก็แดงแปลว่ามันก็ต้องแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะแดงเหมือนกัน นี่ในกล่องก็จะมีสี Hair Color อันนี้แล้วก็ Developer เป็นกี่เปอร์เซ็นต์วะ 7.5% แล้วนี้เราก็ฟอกผมไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แค่ย้อมไปมันก็เหมือนกัน แล้วในกล่องก็มีถุงมือมาให้ห่อมาเล็กๆ หมดละ ที่เหลือก็ทำอย่างเดียว ก็ขออนุญาตถอดเสื้อนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนทำ ในคู่มือเขาบอกว่าให้ใส่ Developer กับไอ้นี่1ต่อ1เท่ากัน อันนี้ก็ เทสี ใส่ไปเรียบร้อยละ แล้วอันนี้เท Developer ลงไป Developer มันให้น้อยจังเฮ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะถ้วยจะพอไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเสียดายเหลืออีกหน่อยๆ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็ต้องกวนให้เข้ากัน อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะเดี๋ยวมันกงเดี๋ยวมันกัดโอ้ยถุงมือก็บางบางขี้บ่น ไอ Hello Bubble อ่ะรู้สึกว่าให้แบบ ให้คุ้มกว่า มีทั้ง ถุงมือมีทั้งอะไรนะ ไอ้ที่เนี่ยที่ห่อตรงนี้แบบไม่ให้เลอะแต่อันนี้มันถูกกว่าไง Hello Bubble มันต้อง300กว่าบาท อันนี้มันเท่าไหร่เองวะ159เห็นไอ้แบรนด์เนี้ยเห็นคนใน TikTok อ่ะเขาทำแบบประมาณว่าแบบผมดำผมน้ำตาลอะไรเงี้ยย้อมมันก็ได้สีแบบนั้นเลย ก็เลยแบบไอ้เหี้ยแม่งจริงบอกวะก็เลยต้องลองเอง และอันนี้เราหัวทองด้วย ซึ่งหัวทองมันก็ไอ้นี่อยู่แล้วปะ นั่นแหละเอาเป็นว่าอยากลองแค่นั้นไม่มีอะไร กลิ่นก็เหมือนคอลีนเหมือนเดิมสำหรับใครที่ย้อมผมกลิ่นมันก็จะสีประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่กลิ่นจะสีอะไรวะ กลิ่นก็จะมีประมาณนี้แบบกลิ่นคอลีนอ่ะ สีมันก็เริ่มดูชมพูชมพูหน่อยๆแล้วนะอันนี้คนเริ่มเข้ากันแล้วมั้งทำไมตอนดูใน TikTok คนอื่นเขามันออกสีแดงๆวะ <laughs> ออกสีแบบเข้มๆเลยอะแบบ แดงเข้มๆเลยหรืออันนั้น red wine ก็ไม่รู้ไม่ใช่ย้อมออกมาเป็นหัวชมพูนะ ตายตายตายเฮ้ยทุกคนมันชมพูมากเลยอะ ซื้อมาผิดปะเนี่ย <laughs> Cherry Red กูจะเป็น pink ปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ก็ถ้าคลิปต่อไปเป็นผมดำก็ อย่าแปลกใจเพราะมันคงไม่รอดแล้วก็เลยไปย้อมดำกบเฮ้ยไม่แน่แต่อาจจะออกมาดูดีก็ได้แหละมั้งทำผมเองก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะแต่มันก็ถูกกว่าไปทำที่ร้านไง เนาะ คุณโน้ตกับใครเนี่ย เห็นเวลาผู้หญิงทำเห็นเขาแบ่งเป็นสองซีกเงี้ยแล้วมันจะดูทำง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะง่ายจริงเปล่าเพราะว่าตอนเราใช้ Hello Bubble อ่ะมันก็คือแบบหยุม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 หัวไปเลย มันก็ไม่ต้องมานั่งแบ่งอะไรแบบนี้ เชื่อเหมือนหัวแตกเลย <laughs> เน้นโถมนะใครที่ย้อมผมเป็นแล้วดูแล้วหงุดหงิดก็ ขอโทษด้วยแต่นี้เราทำไม่เป็นจริงๆว่ามันแบ่งช่อผมอะไรยังไง ถ้าใคร แบบรู้เทคนิคการย้อมผมเองแบบ เอ๊ะมันต้องแบ่งช่ออะไรยังไงแบบควรต้องเริ่มทำจากตรงไหนก่อนอะไรแบบเนี้ยถ้าใครแบบมีความรู้หรือมีข้อมูลก็ ฝากคอมเมนต์บอกไว้นิดนึงนะเผื่อ โอกาสหน้าย้อมสีอื่นจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไข แค่สีเหมือนอะไรนะ ไอตัวร้าย เมอร์เมดอะ เหมือนปะวะอันนั้นมันออกม่วงเทาๆปะแต่ความรู้สึกแบบสีเหมือนพวกแม่เลี้ยงใจร้ายอะ อันนี้ก็คือ สระเสร็จเรียบร้อยละแล้วก็บำรุงอะไรเรียบร้อยละ ก็สีมันก็จะประมาณนี้ เห็นนะ ในกล้องมันจะดูแดงๆหน่อยแต่ของจริงมันจะออกม่วงๆคือสีเหมือนกล่องเดะเลยแบบ ถ้าใครจะลองไปซื้อไอ้แบรนด์โคตะอะไรนี่แบบตามใน TikTok นะก็ดูรูปสีมันเป็นยังไงก็ออกมาเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็ก่อนหน้านั้นตอนย้อมอ่ะรู้สึกว่ามันมีแสบหัวตรงนี้แต่คิดไม่แสบหัวแสบหลังคอ ต้นคอ หรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ย คิดว่าพอเอาแปรงไปขูดนั่นแหละแต่ว่าถ้ารวมๆอ่ะ overall แบบตลอดอ่ะไม่แสบเลยสำหรับใครที่ไม่เคยย้อมผมก็ไปลองซื้อมาลองทำดูได้เพราะมันก็ค่อนข้างง่ายนิดนึงไม่ให้ง่ายนิดนึงค่อนข้างง่าย ถ้าเห็นตอนทำก็คือหยุมมั่วๆๆๆเลยมันก็ยังออกมาแบบค่อนข้างดูดีแล้วก็ทั่วหัวนะถ้าผู้ชายผมประมาณเนี้ยใช้แล้วยังเหลือเลย แต่ถ้าผู้หญิงอาจจะต้อง2มั้งประมาณนั้นแล้วก็ถ้าใครจะสระก็ไม่ใช่ใครจะสระมันต้องสระอยู่แล้วหมายถึงใครที่แบบใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นพ่อแม่เวลาแบบสระผมอ่ะก็ล้างทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ไปสระคือแบบรูปแม่งเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคือแบบ สีมันแบบเหมือนฆาตกรรมหมู่ในห้องน้ำอะแบบแม่งแดง เต็มกำแพงเต็มผนังเต็มพื้นไปหมดเลย ก็อันนี้เป็นการย้อมผมแดงครั้งแรก ไม่แดงอะม่วง คือตั้งใจจะแดงแต่มันออกม่วงเนาะใครอยากลองก็ไปลองดูได้นี่แหละย้อมผมก็จะมีประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับด้วยนะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย